วันนี้เราจะมาดูวิธีการปลดรหัสล็อกหน้าจอของมือถือ Realme กันนะครับ ถ้าเราไม่รู้จักรุ่นของมือถือเนี่ยให้เรากดเข้าโทรฉุกเฉินนะครับเพื่อทำการดูหมายเลขโมเดล ปกติมือถือ Oppo Realme จะมีรหัสลับนะโดยการกดเข้าโทรฉุกเฉินนะครับดอกจันสี่เหลี่ยม899สี่เหลี่ยมแบบนี้ นะครับจากนั้นกดเข้าที่คำว่า Software Version ครับดูหมายเลขโมเดลบนสุดทีนี้ RMX 3191โอเค จากนั้นเราไปที่ Google นะครับเอาหมายเลขรุ่นตัวนี้ไปค้นครับ RMX 3191จากนั้นกด Enter ครับเราก็จะเจอรุ่นเห็นไหม เป็น Realme C25 นะครับตัวนี้เป็น CPU MediaTek โอเค ทีนี้เดี๋ยวเราจะลองปลดรหัสล็อกหน้าจอในโหมด Recovery ลองดูนะครับ วิธีการปลดนะให้เราทำการปิดเครื่องให้สนิทนะครับปิดเครื่องให้เรียบร้อย โอเคนะครับจากนั้นให้กดปุ่มลดเสียงแช่ไว้นะครับ Oppo กับ Realme เนี่ยกดลดเสียงแช่ไว้แล้วกดปุ่มเปิดแช่ตาม มือถือจะเข้าโหมด Recovery นะครับ สังเกตได้ง่ายมันจะมีคำว่า Recovery อยู่ด้านล่างแบบนี้นะ ถ้าขึ้นแบบนี้ก็ปล่อยมือครับจากนั้นรอสักครู่ ตัวมือถือเรามันก็จะเข้าโหมด Recovery เองทีนี้ ท่านที่มาเยี่ยมชมฝากกดไลค์กดติดตามนะครับความรู้ดีๆมาเรื่อยๆในช่องสอนออนไลน์ ติดปัญหาตรงไหนก็ทักสอบถามได้ครับ โอเคตอนนี้ก็รอนะครับ พอเข้ามาได้แล้วก็จะขึ้นหน้าแบบนี้ สังเกตว่าเราสัมผัสไม่ได้นะครับปกติมือถือ Realme มือถือ Oppo เนี่ยหรือ Vivo จะสัมผัสในโหมด Recovery แบบนี้ได้นะครับ ถ้าสัมผัสไม่ได้ทีนี้ เราจะพิมพ์ตัวเลขไม่ได้นะปกติเวลา Format เราต้องพิมพ์ตัวเลขยืนยันใช่ไหม ปรากฏว่าพิมพ์ไม่ได้ สังเกตว่ามันเกิดจากอะไรมันถึงพิมพ์ไม่ได้อาการนี้เกิดจากเครื่องเคยเปลี่ยนจอมานะครับ เครื่องที่สัมผัสในโหมด Recovery ได้ต้องเป็นจอแท้เท่านั้นนะ ถ้าเครื่องเคยเปลี่ยนจอมาจะสัมผัสไม่ได้นะครับในโหมดนี้ ดังนั้นวิธีแก้ก็คือเราจะต้องทำการล้างเครื่องผ่านโปรแกรมอันนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ ตัวนี้เป็น Realme C25 เดี๋ยวผมจะปลดผ่านโปรแกรม Unlock Tool นะครับ ในเมื่อมัน สัมผัสไม่ได้นะครับ เรามาดูที่ Unlock Tool ทีนี้ ก็ไปที่โหมดของ Oppo นะจากนั้นนะครับเพราะว่า Oppo กับ Realme เนี่ยมันเป็นแบรนด์เดียวกันนะครับ เพราะว่า Realme เป็นแบรนด์ลูกของ Oppo นะครับแล้วก็พิมพ์ C25 ลงไปแล้วก็จะเจอตัวนี้เห็นไหม นะครับ ทีนี้การปลดในปัจจุบันมันจะเป็นโหมด Preloader นะให้เราเลือก Preloader เวอร์ชัน2นะครับ จากนั้นเลือก Factory Reset แล้วก็ FRP ปลดรหัสล็อกหน้าจอพร้อม Gmail ในตัวเลยนะครับ กดเข้าไป โอเค จากนั้นมือถือเรานะครับ กดเพิ่มเสียงลดเสียงเปิดพร้อมกันทั้ง 3 ปุ่มเลย กดแช่ไปเรื่อยจนเครื่องดับนะครับ พอดับแล้วให้ปล่อยแค่ปุ่มเปิด จากนั้นตัวโปรแกรมก็จะดึงพอร์ตขึ้นมา รอสักครู่ครับ เจอละ พอเจอปุ๊บเราก็ปล่อยมือทีนี้ จากนั้นตัวโปรแกรมก็จะทำการลบเมลกับรหัสครับ เห็นไหม ตัว FRP OK เนี่ย FRP คือเมลนะครับ มันจะปลดได้ง่าย แต่รหัสเนี่ย มันจะมีการแฟลชไฟล์แก้นะ เห็นไหม สังเกตนะครับ มันจะมีการแฟลชไฟล์แก้ ตอนนี้เราก็รอโปรแกรมทำงานจนเสร็จนะครับ จะเห็นว่าเหมือนกับมันค้างนานเนาะ ตัวนี้เรารอนะครับ รออย่างเดียว ห้ามถอดสายออกโดยเด็ดขาดนะครับ รอโปรแกรมทำงานจนเสร็จ ถ้ามัน fail หรือไม่สมบูรณ์นะครับ เราจะทำการแฟลชย้ำอีกรอบหนึ่งนะครับ เหมือนจะค้าง fail จริงๆนะครับ ถ้าขึ้นแบบนี้แสดงว่าตัวปลดรหัสล็อกหน้าจอยังไม่ผ่านนะ วิธีแก้ทำยังไงให้เราไปทำการสั่ง format อีกรอบหนึ่งนะครับ จะทำการเลือก Factory Reset อย่างเดียวทีนี้ไม่ต้อง FRP ด้วยนะครับ จากนั้นก็ทำการกดเข้าโหมดใหม่นะครับ กด 3 ปุ่มพร้อมกันนะครับ ตอนนี้มันค้างอยู่นะครับ บังคับใหม่อีกรอบนึงครับ บังคับใหม่ทั้ง 3 ปุ่มเพื่อให้เข้าพอร์ต MediaTek ใหม่ให้ได้ ตอนนี้พอร์ตมันค้างอยู่นะครับ เดี๋ยวเราสั่งใหม่ครับทีนี้ กดเพิ่มเสียงลดเสียงแช่ไว้นะครับ ดูใหม่นะครับ สั่งใหม่ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเราจะกด 3 ปุ่มใหม่อีกรอบนึงนะครับ กด 3 ปุ่มแช่พร้อมกันไปเรื่อยๆนะครับ พอได้แล้วเนี่ย มันก็จะทำการจัดการให้อีกรอบหนึ่ง ตอนนี้จะเห็นว่ามันแฟลชไฟล์ได้เห็นไหมนะครับ ตอนแรกเราสั่งร่วมกันระหว่าง Format กับปลด Gmail นะครับ มันก็เลยทำไม่ผ่านบางตัว ดังนั้นวิธีแก้ก็คือถ้ามันเป็นแบบนี้ให้เราทำการสั่งเฉพาะ Format อย่างเดียว หลังจากเสร็จแล้วมือถือจะบูตขึ้นมาครับทีนี้ จะบูตขึ้นมา ตอนนี้รออย่างเดียวนะครับ รอให้มือถือบูตขึ้นมาจนเสร็จ มือถือ Oppo Realme เนี่ย ในการบูตครั้งแรกหลังจากล้างเครื่องหรือ Format เครื่องเนี่ย จะใช้เวลาอย่างน้อย 2-3 นาทีนะครับ หรือบางเครื่องอาจจะ 5 นาทีเลยนะครับ โดยเฉพาะพวก A3s อะนะครับ พวกแรมน้อยๆอะมันจะนาน แต่ถ้าแรมเยอะก็จะเร็วหน่อยนะครับ ตัวนี้ C25 น่าจะแรม 3 หรือแรม 4 ประมาณนี้นะครับ ถ้าแรม 4 ขึ้นไปก็ถือว่าโอเคนะครับ จะเร็วอยู่ แต่ถ้าแรม 2 แรม 3 อันนี้จะช้า ในปัจจุบันนี้มือถือราคาถูกนะครับ ราคาถูกมาก แต่ก่อนแรม4เนี่ย 7-8 พันนะ แต่ตอนนี้แรม4ราคา 3,000 กว่าบาทเอง อ่ะโอเค ตัดมานะครับ ตอนนี้มือถือบูตขึ้นมาเรียบร้อยนะ จากนั้นเราก็ทำการตั้งค่าเครื่องใหม่ครับ ตัวนี้เราไม่ต้องเชื่อม Wi-Fi นะ เพราะว่าโปรแกรมมันปลด Gmail ไปแล้วนะครับ เราก็ทำการเลือกไทยเลยครับทีนี้ โอเค เดี๋ยวขอเลือกแป๊บหนึ่งเลือกไทย เดี๋ยวผมจะไปแบบช้าๆนะครับ ท่านจะได้ดูวิธีการตั้งค่าเครื่องนะสำหรับมือใหม่นะกดถัดไป ตัวนี้ก็ติ๊กเอาทั้งหมดครับ โอเค ก็ถัดไป ตัวไหนมีคำว่าข้ามก็ข้ามนะ ตัวนี้ก็ถัดไปครับ Wi-Fi ข้ามไปนะครับ ถ้ามีข้ามก็ข้ามนะครับ ข้ามมุมขวาบนเห็นไหม โอเค ตัวนี้เลื่อนขึ้นแล้วก็ถัดไปครับ ตัวนี้ที่ดูน่าจะประมาณแรม3นะครับ เพราะว่าเครื่องรู้สึกว่าจะหน่วงๆ โอเค ตัวนี้เลื่อนขึ้นก็ถัดไปอีก ติ๊กเอารูปแบบการใช้งานครับ ก็กดถัดไปครับ เสร็จสิ้นทีนี้ โอเค เห็นไหม ก็จะเข้าสู่หน้าการใช้งานละ ถ้ามันติด Gmail เนี่ย พอถึงหน้านี้ปุ๊บ มันจะเด้งกลับเลยนะครับ แต่ถ้าได้ก็คือจะขึ้นลักษณะแบบนี้ เข้าสู่หน้าการใช้งานได้เลย โอเค ตอนนี้ก็รอมันโหลดนะครับ เข้าหน้าแรก โอเค ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ บูตขึ้นมาครั้งแรกเนี่ยมันจะหน่วงๆหน่อยนะ เราก็ใช้ไปสักพักเดี๋ยวมันจะเริ่มเร็วนะครับ เพราะว่ามือถือเนี่ยมันมีระบบ AI นะครับ ที่ทำการตรวจเช็คการทำงานของเครื่อง โอเคครับ ก็มาฝากกัน เดี๋ยวพบกันใหม่ครับ ขอบคุณ